ฝนนี้คนรักดอกไม้และธรรมชาติพลาดไม่ได้กับการเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงาม ที่บานชูช่อ ล้อสายหมอก ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงาม และบรรยากาศที่แสนสดชื่นเย็นสบาย ท่ามกลางทะเลหมอก หนึ่งปีมีครั้งเดียว มิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ เที่ยวและสัมผัสความงามธรรมชาติดอกกระเจียว แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นที่จังหวัดชัยภูมิ ดอกกระเจียวดีใจที่ชัยภูมิค่ะ ฝนนี้คนรักดอกไม้และธรรมชาติพลาดไม่ได้กับการเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงาม ที่บานชูช่อ ล้อสายหมอก ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงาม และบรรยากาศที่แสนสดชื่นเย็นสบาย ท่ามกลางทะเลหมอก หนึ่งปีมีครั้งเดียว มิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ เที่ยวและสัมผัสความงามธรรมชาติดอกกระเจียว แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นที่จังหวัดชัยภูมิ ดอกกระเจียวดีใจที่ชัยภูมิค่ะ